เอาเว้าเรื่องบาปเรื่องกรรมเลยครับไฟบาปนี่มันบ่เห็นลุกคือเป็นแสงนี่แต่ว่ามีพลังสูงครับฮ้อนกว่าไฟหุงหาต้ม เอ่อทางได้ก็ไปบ่มีมุมนะครับมันตามลากีขึ้นถึงผู้ครับกะแลนหลีไปนั่นกะแลนตามนี่แหละครับผมว่า คันพี่น้องผู้ใดก็สร้างฟังรายการพ่อใหญ่สีน้ำอยากเห็นโตบาปนั่นให้ไปเบิ่งในตารางเด้อ ไปเบิ่งโลดอยู่ในตาราง อยากเห็นโตของบุญเบิ่งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครับ ผู้เพิ่นคุ้มผ้าเหลืองผ้าสังฆาผาดบาพระวินัยบ่ถิ่มโตบุญแท้บาปบ่มีแล้วนั้น หรือเบิ่งโตไผก็ได้ครับพ่อแม่ผู้ทำดีเบิ่งปู่เยอะแม่เยอะนะครับผู้บ่ทำกรรมชั่วแล้วล่ะโตบุญแท้ครับเหลียวแลเบิ่งก็ง่ายเนี่ยงูโตบุญแล้วจังซี่ครับจงทำแท้ตั้งแต่บุญตัวว่าเพิ่นโตบุญนั่นครับคันเฮาเบิ่งนี่ครับก็คงเห็นแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่ดูครับเหลียวแลเฮ็ดจังได๋สิเห็นพอ คือจังเฮานี่แหละครับบ่กินข้าว อย่าหวังเลยครับว่าสิอิ่มบาปและบุญก็ดังนั้นนะครับเอออยากเห็นพอก็ต้องเบิ่งดูเด้ พี่น้องเอ๋ยแม่น้ำนั่นเกิดจากภูเขาคนของเฮากับผสมเลยครับพันกับจังไดมีขั้นตั้ง สิเกิดมาทุกข้าครั้งเลยครับต้องมีกรรมเป็นโตแตงเด้ แบ่งให้เป็นจังสันแบ่งให้เป็นจังสี่กรรมน้ำจีเฮ็ดให้ดี ผู้จังหนึ่งนี่ครับว่านี่ครับไปเกิดบ่อนสมบูรณ์เห็นบ่ พ่อแม่พูดความดีหักหอมตอมตุ่ม ล้วนแต่กรรมน้ำหุ่มผู้ทำบุญตั้งแต่ก่อนนะครับเกิดมาในชาตินี้ก็เลยได้ตั้งแต่ดีดีส่วนนั้นมันมีเหตุเป็นปัจจัย ผู้บางคนนะครับเกิดน้ำข้นจังไรนะครับกาตีทุกวันมือพอปันไฟนะครับเห็นมือบ่ปานี่ครับตียองพอมีกรรมเจียวของบุพเพพุ่นทรงมา ทรงนะครับ ใส่ไฟแม่ป่าให้ขายยองครับย่องยี่ ให้เกิดน้ำผู้เป็นผีให้ยองยี่ครับทุกแรงเสาตามตำนานเพิ่นว่าว่าเป็นเนี่ยครับน้ำกรรมบุพศาสตร์ ยาบังอาจเฮ็ดสัวซาเห็นแล้วนะครับคอยระวังเด้อดีสัวนั่นบ่เกิดครับเอาเองเด้อพี่น้อง เป็นน้ำข้นของเฮาครับเฮาเฮ็ดนะเฮาทำจังมีได้เด้อุปมาเห็นแก้งคือสุราอยู่ในขวดนั่นล่ะคันบ่กินข้าวท้องติอย่าหวังได้ว่าสิเมาบาปและบุญเพิ่นก็เว้าคนเฮากอนะครับจังมีมาคือสุราบ่มีเมาคันบ่กินลงท้องแม่นบ่เพิ่นว่าสิ่งสำหรับห่างครับเอาปักษาอีกาไก่ ส่วนว่ากาข้างนะครับเพิ่นว่าเฮาต้องเอาไว้ด่างนั่นเฮาต้องเอาไว้ลงใส่น้ำสำหรับห่างใส่ป่า เดี๋ยวนี้ตัณหาห่างเอาคนนี่พี่น้องเอ้ยเด้อครับทุกครับหมู่เรา เอ่อ คนของเฮาทุกถิ่นบ้านตัณหาห่างเฮ็ดให้ฆ่า ผู้ใดเฮ็ดซัวซาตัณหาหัดให้ถึงตายจนว่าไหว้ชีว่ากับพอมั่นครับพันธนั่งเกี่ยวตัณหาเกี่ยวติดแน่นถึงสิบบืนก็บ่ออกเด้ ภาวนาให้ได้เด้พี่น้องตัณหาห่างครับสิหลุดหนีเด้เพิ่นว่าอันเกิดเป็นคนมาแล้วนะครับแนวดีเนี่ยครับเกินหมู่ เออเกินบักตู่บักครับ เขาโคงครับงัวควายมาหมูเสือ คันแม่นเป็นจังสั้นนะครับรักษาแน่ตระกูลคนนั้น อย่าให้คนของครับเฮาเนี่ยต่ำลงเป็นสัตว์เสือเด้ ตัวเป็นคนบ่แพ้แล้วแต่ว่าใจเป็นสัตว์ป่าเนี่ยให้รักษายาถิ่มตระกูลเสือสัตว์คนตัว วิธีการรักษานั่นก็เฮ็ดง่ายให้มีศีล ให้มีธรรมตามมาจังแม่นเป็นคนแท้เด้เพิ่นว่าคนดีนั่นครับคนดีนะครับ มีศีลจังดีเด่นเด้เพิ่นว่า คันมีธรรมอยู่เฝ้าแห้งดีเพิ่มเติมทวี ศีลบ่มีว่านี่ครับสิดีเด่นที่ตรงไหนบัดนี้บ่ปานกันกับมันไห เอ่อ ก้นบ่มีสิขังน้ำนั่นล่ะ คนสิงามสตาขึ้นต้องมีศีลฮู้จักแน่ครับ สีเป็นคนเที่ยงแท้มีศีลแท้ครับจังเป็นคนเด้ พระพุทธเจ้านะครับเพิ่นตรัสไว้ไผกะสร้างครับอยากสมบูรณ์ ต้องเพิ่มพูนศีลทำให้ให้มีจังครับคนแท้ เออใจมันแว่ใจมันเหลียวดึงขึ้นให้มันซื่อ ให้ใจตรงซื่อมือครับแว่เหลียวครับอย่าให้มี ไม่สิเกิดเป็นต้นครับมีหมากหรือว่าผลพี่น้องเอ้ยเฮาต้องบำรุงดินใส่ปุ๋ยเลยครับหรือว่าหดน้ำหน้าสีงามมีเข่าห่วงโตเลยครับบัดเก็บเกี่ยวอาศัยหยังล่ะอาศัยเนี่ยครับเพิ่นว่า หน้าบ่ขาดน้ำเอาปุ๋ยเล่งเขาจะงาม บ่มีศีลเปรียบดังหน้าขาดน้ำนะครับเขาสิเหี่ยวเฉาตาย คนทั้งหลายบ่มีศีลเปรียบดังหน้าเขินน้ำนั่นล่ะพี่น้องศีลบ่มีอยู่ในร่างร่างสิเปลี่ยนเป็นสัตว์ ศีลบ่มีครับอยู่ในตัวก็สิเปลี่ยนเป็นสัตว์เสือศีลบ่มีอยู่ในร่างสิกลายเป็นสัตว์ป่าเด้ครับเกลือบ่เข้มเพิ่นเว้าเป็นเกลือได้จังใดเอ่อตาลขาดหวานก็บ่ได้ไผสิว่าเป็นตาลต้องมีหวานสมบูรณ์จังสิเป็นน้ำตาลแท้คนของเฮาครับคันแว่เลี้ยวนะใจบ่จริงนะครับตัวลายสิเป็นคนครับบ่แพ้นะครับเพียงเสียวก็บ่เป็นแล้ว ย่างไปตามหมู่บ้านนะครับเห็นแล้วว่าคนคนคน บ่ท่านดนครับท่านนั่นครับเปลี่ยนเจ้าของนะครับเป็นคนลาย เลยเป็นคนมีสู่พันขาครับอยู่ย่ามย่างอันมันเป็นจังสี่ครับเป็นโจรลายมันบ่เป็นคนเด้ ทำบุญนี่นะให้เป็นบุญอย่าเป็นบาปเด้พี่น้องเอ้ย ให้เป็นเนี่ยครับคุอยู่น้ำพ่อได้ตรงกิน อย่าเป็นคุหัวก้นน้ำบ่อยู่สิกินหยัง บุญบ่ยั่งครับในการทำไปอยู่ครับน้ำสุราแกมไปอยู่น้ำสุราเหล่าน้ำงัวครับโตนะครับขอนใส่เลยเป็นบุญบ่ได้เพราะว่ากินเหล้าขาแม่งัวนี่เพิ่นว่าทำบุญนี่ให้ใจดีแล้วก็ปลอดโปร่งเด้ให้คือคำที่ของใส่โค้งสีเหลื่อมครับทั่วแถมแนวน้ำแข็มเนี่ยครับยาสิกลายเป็นอ้อแนวน้ำครับเหล้ายาสิกลายเป็นไผ่เอาบุญใหญ่ยาสิเฮ็ดให้หน่อยครับสุราเหล้าก็ยากินเพิ่นว่าอันนี้ เฮาเกิดมาแล้วครับหัวที่น้อยเด้บ่นาน นะครับจักเดือนนึงร่างเฮาก็เปลี่ยนได้บาดนี้ครับเอ่อสิบสองเดือนเคลื่อนค่อยครับเป็นเด็กน้อยเลยหนึ่งปี ใหญ่ขึ้นไปก็นี่ร่างก็เกิดเปลี่ยนครับเป็นเด็กโตสิบห้าปีก็เป็นสาวผู้บ่าวซ้อยก็มีครับแล้ว บ่นานปีปานใดแล้วครับมีน้ำคนเอิ่นแม่ได้บัดนี้ผู้เป็นชายกับลูกเอิ่นนำหน้าว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าบ่ทันนานสิเป็นลุงครับแม่ป้าเป็นผู้ใหญ่ในวงการหนังกะย่านเตซี่ย้อนลงครับเป็นต่างบนสังขารานะครับมันเสริมสร้างให้คนเฮานั่นเฒ่าแก่เป็นคนแม่ยังบ่แล้วเด้ครับเป็นนายเฒ่าครับแม่ยาคนพุ่นเด้ หูบ่พ่อต้นหูบ่แม่ต้นครับบักไม้แก่ก็ยังหวานเด้ เกิดน้ำตาลครับขึ้นในโตมักม่วงมันขนุนเม หวานอีหลีขันสุกแล้วครับหวานดีครับรสครับมันว่ามันมีรสชาติ นั่นคือผลบากไม้สุกแล้วอร่อยดีแต่ว่าคนเฮานี่ที่บ้านนี่ บัดเฒ่าแก่ชนะการ เนื้อขย่านเตเซ่บ่คือผลาไม้ สิไปใส่เข้าขังบ่มีแห้งคือยังหนุ่มภูมิของการต่อสู้บ่คือน้อยหนุ่มขนองสิแข่งขันผู้น้อยอย่าหวังว่าสิท่านข้าวให้รีบเอาความดีแข่งขันสิพ่อใดแข่งทั้งเศร้าจีนเหล่าแข่งทั้งเศร้ากระทำสัวแข่งทั้งกับกัวบาปใบแข่งทั้งเขาเมนวัดว่าแข่งทั้งดีแม่ป้าทางสัวให้เศร้าสาคนชราบ่มีไหวสิแซงเสียงในทางวิ่งแข่งทางดีนี่ครับนั่นพ่อใด อย่าลืมไล่ทางตักบาตรเด้อรักษาศีลตืมเขาทางพี่นะครับจังสิควรในพี่น้องเอ้ย เรื่องพญาภาษิตคำสอนเว้าเรื่องเกิดมาเนี่ยมันมีแก่มีเจ็บมีตายเรื่องเฒ่าเนี่ยอย่าให้มันเฒ่าครับซื่อๆเด้ครับเออมันจะเป็นเฒ่าเตเซ่เกิดมาโดนมันก็เฒ่า ตาเฮากะแสงอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยเห็นควายดอนว่ามันสร้างเห็นหมาว่ามันงัวเด้ครับผู้เฒ่า เป็นขวนัวอยู่ทึ่งฟ้าหาว่าฝนนี่ครับสิตกใส่ ตั้งที่แท้เนี่ยก็เป็นฟ้าครับบ่แม่นฝน ตาของพ่อเฒ่าต้นครับมองเห็นนี่ครับพ่อเฒ่าสีหา เฒ่ากำลังยางมานะครับว่าแม่นผัวกับไอ้แฮมต้านพุ่นเนี่ยเออแม่เฒ่าหวานกุดขวงไปยืนขวงครับพ่อเฒ่ามึน เพราะว่าตาเล่าบ่แก่งหาว่าว่าแม่นผัวตั้งที่แท้เลยครับอืมตามันแก่ชราการหนังกะย่านมาปกบ่สองเห็นครับมาแจ้งแม่เฒ่าแสงก็คือนั่นครับไปดมกันครับพ่อเฒ่าจ้อยตั้งที่แท้ครับว้ายพันว่าแม่นผัวนั่นแหละครับมันก็ได้มันเป็นจังซี่เกิดมาดน มันก็เฒ่าคือว่านั่นล่ะ อ่าคนมาดนเฒ่า หูคนเฮาก็เป็นหนวก อ่าพวกโมลูกและกระเต่าหาผ้าเขาครับมาสู่กิน ลูกจังเอิ้นเฝ้าแน่อ่าให้มากินย่านแกงมันเย็นขันอยู่น่านครับสิเศร้าซ่อนสิเศร้าห่อน แม่เฒ่าย้อนหูตู่ฟังดูครับเสียงกระบ่ทรงเลยครับเกิดวันวันละมือมึงหายด่าแต่กูคนว่าว่าแต่ลูกเขาหายเขาเอิ้นกินข้าวก็ได้เพราะว่าหูเรานั่นครับตู้อ่าจังเกิดเรื่องครับประจำวันเว้าไปไผไปมันนี่ครับแม่เฒ่าย้อนเนี่ยกับเฮียงตู้ เกิดเป็นวันครับมีแต่สู่เถียงกันนะครับเป็นคนยาง แม่เฒ่าย้อนทองครับว่าสร้างเฒ่าเสี่ยงครับแม่เฒ่าย้อนแล้วว่าสร้างเฒ่าเสี่ยงตู่เพิ่นว่าคุ้ยนี่แหละครับเกิดมาโดนมันเฒ่า ดังเลยเศร้าครับหอดถือกิน แถมผักขาครับว่าแกงพัดขาแต่ละครับหมอนี่ แต่ข้าวกี่ครับถือกินฉิว เดี๋ยวนี้ดังบ่หูครับบ่ถือกินผักขะแยง แม่นสิแกงปูปลากินบ่มาตำตวงเพราะหยังอ่ะเพราะว่าเนี่ยครับ สองครับหูดังนั้น มันตันย้อนเฒ่าแก่ ซ้ำมีน้ำครับแหบปนนี้ครับเขาดังเพิ่นว่า โดยดังครับกะบ่เป นี่เพิ่นว่า กินก็จังแว่ครับเพราะมันเฒ่า ดังเลยครับก็จังแปเพราะมันแก่ ดังชราบ่ฮู้เจ้าเพราะมันเฒ่านะครับก็จังเป็นเพิ่นว่าแม่นแท้ๆเด้อครับคนเฒ่าคนชรานี่เนาะ